สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แอ
พบกันอีกเช่นเคยด้วยความสดชื่น เพราะวันนี้พี่ตั้งใจจะมาเซ
อ่า และผมก็ตั้งใจจะมาทอล์ก
นั่นสิกรรณิกาเซเสน่ห์ทอล์กนี่
อ่า
ติดตามได้นะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะที่นี่แหละค่ะ แล้วก็ยังตามดูได้ใน
เพจกรรณิกาเซเสน่ห์ทอล์ก
ที่
นะครับเข้าไปทาง Facebook เนี่ยนะฮะแล้วก็ไปเขียนว่ากรรณิกาเซเสน่ห์ทอล์กนี่ท่านก็หา
ภาษาไทยเนี่ยนะคะง่ายๆ
ภาษาไทยนี่เลย
แล้วก็ YouTube ก็ได้ดูย้อนหลังได้เลย
อ่ามันจะถูกนะมีลิงก์นะครับย้อนหลังอยู่นะฮะ
ลิงก์เข้า ต้องบอกตามวัยรุ่นไหมกด subscribe ให้ด้วยได้ไหมคะอะไร
ไม่กดไลค์ไว้ก็ได้ฮะกดไลค์เก็บเอาไว้นะครับอ่า
ค่ะ กดไลค์แล้วก็บอกต่อกันหน่อยเพราะว่าในรายการนี้จะมีเทปทีวีวทีในอดีตเอามาเล่าสู่กันฟังและเอามาให้ท่านได้ชมยังดุเด็ดเผ็ดมันทันสมัยเสมอค่ะแปลกเนาะ
อืม เออ เทปกี่ตอนก็ไม่รู้เนาะเยอะเลยนะ
โอ้โหเทปที่เราเก็บไว้เนี่ยแล้วที่สำคัญมันมันตรงกับเหตุการณ์ในปัจจุบัน
อืม มันเราเนี่ยเราจะโยงมาเลยไงเดี๋ยวพอเอามานั่นปั๊บเราจะมาพูดถึง
ใช่ ทั้งทั้งที่มันยี่สิบกว่าปีผ่านไปแล้วที่เราพูดไว้วันนั้นนะนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แล้วทำไมมันยังเป็นปัจจุบันในวันนี้เมื่อยี่สิบปีผ่านไป
เออ
ประเทศนี้
โอ้โห
ทำได้ยังไง
โอ้โห เรื่องยิ่งใหญ่มากเลยฟังดิ
น่าคิดนะ เรื่องยิ่งใหญ่มากเลยทั้งทั้งที่เทคโนโลยีเนี่ยมันไปก้าวไกลไปไหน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 แล้วพูดถึงเทคโนโลยีเนี่ยพี่จะบอกให้คะ
เออ นี่ นี่เราจะเข้าเรื่องนี้เลยไง
เพราะ
ก็ใครจะเชื่อว่าเทคโนโลยีนี้มันเปลี่ยนโลกจริงๆนะ
เออฮะ
แล้วก็เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตา
แล้วคนที่ยังตามไม่ทันเทคโนโลยีตามไม่ทัน
เออ
ก็แสดงว่าตกโลกสิ
นี่เรามาดูคลิปไวรัลที่เรากำลังจะมาฉายให้ดูเนี่ยนะฮะมันจะเป็นเรื่องราวของเขาเรียกว่าวันนี้นี่คือต้นแบบของเน็ตไอดอลที่หลายคนไม่ทราบเบื้องหลัง
อ่ะฮะ พี่ตอนแรกพี่นึกเอ๊ะเราจะเป็นเน็ตไอดอลได้ยังไงเนาะ
พี่พี่แอก็เป็นได้
จริง
อ้าว
ถ้ามีไอ้เทคโนโลยีอันนี้มาช่วย
เขาเรียกว่าพึ่งแอปเดี๋ยวนี้เป็นศัพท์สั้นๆก็
เออ พึ่งแอป ไม่ใช่แอปทัศกร
ไม่ใช่ไม่ใช่แอปที่ไม่ไม่ใช่แอปทักษะออนนะไม่ใช่
เหรอ
แอปที่ว่านี่คือ App Store ฮะ
App Store วัยรุ่นเขารู้กันแล้ว
อ่าถ้าถ้าเราเราเข้าไปใน App Store เนี่ยแล้วก็เลือกแล้วเดี๋ยวนี้มันมีแอปโอ้โหมันพัฒนาแอปมันมา
ใช่แต่
แล้วโดยเฉพาะยิ่งยิ่งไอ้ตัวนี้เห็นไหมฮะ
ค่ะแต่วัยเราเนี่ยพอพูดคำว่าแอปแอปเนี่ยต้องเอาให้เต็มที่แอปพลิเคชัน
เออไม่ใช่แอป normal นะ
ไม่ใช่แอป normal นะคะแล้วเราก็ค่อยๆ
เออ
absorber เข้าไปเรื่อยๆนะคะ
App Store เนี่ย ถึงแม้ท่านจะมี old stock อยู่นะฮะ old stock ก็คือถึงแม้ท่านจะดูเก่าแก่
เก็บเก็บข้อมูลเป็นวัตถุโบราณเนี่ยนะไม่ต้องพูดเลยรู้
พอเรามาแต่งได้เยอะแยะ
ใช่
ถูกไหมฮะแล้วลองดูดิดูดิที่ดูอยู่ในคลิปเห็นไหมฮะ
มันแปลงร่างได้โดยดุษฎียภาพเลยนะ
โอ้
ไม่เหลือเขาเดิมแล้วก็ออกมาทางมือถือเนี่ยออกมาทางโซเชียลใครจะรู้บ้างตัวจริงเป็นยังไง
อืม ใช่ เออ
หน้าสดเป็นไง
เออ
นี่ไง
เออ
แล้วดูสิ
นะ
ดูเอา
แล้วแล้ว
นี่ดูตัวอย่าง
เห็นไหมพี่พี่แอนลองดูนะว่ามันมันเทคโนโลยีมันช่วยกันได้ขนาดนี้เลยเนี่ย
ใช่แล้วเขาก็คลั่งเน็ตไอดอลทาง
อ่าใช่
ผ่านทางโซเชียล
ใช่
โดยไม่ได้เห็นตัวจริงนะอาจารย์ดูนะอ่ะ
เออ เออเห็นไหมฮะ
นั่น
แล้วมัน
นั่น
แล้วนี่นี่เหตุการณ์นี้ก็เป็นนะเน็ตไอดอลที่เมืองจีนนะแล้ว
โอ้โห ใช่
ผลจากนี้ปั๊บเนี่ยลองนึกดูนะไอ้คนที่สู้สาไปทำสวยไปทำอะไรนี่หมดความหมายอะ
เกาหลงเกาหลีทีละสองล้านสามล้านเนี่ยนะหมดไปเลยค่ะ
ใช่ไหมฮะ แล้วบางคนทำสวยก็สวยแบบเดียวอะ
แต่มันมีข้อคิดนิดนึงพวกเน็ตไอดอลเนี่ยจะไม่มาปรากฏตัวในที่สาธารณะ
อืม อ๋อแน่นอน
เขาต้องเก็บตัวเขาไว้เป็น
แน่นอน
เซลล์หนึ่งในไข่มุกเลยนะ
ใช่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 
ส่วนคนที่ไปเกาหลีมานั่นหมายความว่า
เขาต้องแสดงตัว
ในในโซเชียลเป็นยังไงฉันตัวจริงฉันก็เป็นอย่างนั้นต่างกันเล็กน้อยนิดหน่อย
อ่า ใช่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 
แต่ฉันก็ต้องไปจิ้มไปทิ่มไปผ่าไปดูดเป็นระยะระยะ
เออ อ่าใช่
นี่ โอ้
เมื่อก่อน
นี่มันความสุขเหรอ
พี่แอร์จำได้ไหมเมื่อก่อนนี้เรามีนักร้องบางคนเสียงดีดีเสร็จแล้วไม่ให้คนเห็น
แต่ ถูกค่ะทั้งผู้หญิงผู้ชาย
เอ่ยชื่อก็ได้นะ
อย่าไปเอ่ยเขาเลย
ไม่เป็นไรนี่เราไม่ได้เพิ่นนะคุณหยาดนภาลัยอ่ะแล้วคุณรุ่นเก่า
เอ่ยเหรอ เขาเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมเขาเสียชีวิตไปแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่ เมื่อก่อนนี้เราไม่เคยเห็นหน้าตาหยาดนภาลัยเป็นยังไงเลย
แล้วเราก็ชอบเสียงคุณชลินมาก
ใช่ไหมฮะ
แฟนคลับชลินนี่แหมไม่รู้กี่กรุ๊ปกี่กรุ๊ปด้วยกันนะ
อืม
พอนึกวันดีคืนดีขึ้นมาปล่อยหน้าออกมาเป็นคลิป
เออ
ประกอบเพลงมิวสิกวิดีโอสมัยนั้นเขายังเรียกมิวสิกวิดีโอกันอยู่
เออใช่ใช่ใช่ ใช่
ปรากฏว่าพอเห็นหน้าจริงของคุณหยาดนภาลัยปั๊บ
โอ้ตกใจนะ
ขายไม่ได้เลยค่ะ
โอ้
ขายไม่ได้เลยแปลกนะ
ซึ่งอันเนี้ยแต่ว่าโลกวันนี้มันไม่ใช่แล้วเห็นไหมฮะ
ไม่ใช่
แล้วคิดดูก่อนหน้านี้คนที่เป็นพรีเซนเตอร์ต้องเป็นดาราที่น่าจะได้สเปคแต่ละอย่างถูกไหมฮะ
ค่าตัวแพงแล้วก็เก็บเก็บเนื้อเก็บตัวออกมาทีนี่แบบพริ้งเพริด
อ่า ใช่ไหมฮะ
มันไม่จำเป็นแล้ว
เลียวนิ้ว บางคนก็มีค่ามีความหมาย
ใช่แค่นิ้วจิ้มอะไรเงี้ยแค่นิ้วเข้าไปเป็นแสน
คนนี้โฆษณาสินค้าเนี่ยนะโอ้ โอ
ถ่าย้นิ้วอย่างเดียวมือสวยนิ้วสวยเนี่ย
ใช่ไหม อ่า
เข้าไปเป็นแสนนะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
บางคนเรียวหน้ากับผลิตภัณฑ์บางอย่างเนี่ยมันลงตัวพอดีถูกไหมฮะ
มันลงตัวพอดีนั่นของแท้หน้าจริง
อ่า ถูกไหมฮะ
กับสินค้า
เออ
เมื่อสมัยก่อน
มันมันไม่น่าเชื่อนะต้องเลือกอย่างนั้นนะ
แต่ณปัจจุบันนี้
ใครก็ได้เออ
ไม่จำเป็นละใครก็ได้ ออก
ไม่ต้องมีชื่อเสียงยังได้เลย
ออกมาจากโคลนตมที่ไหนก็ได้ล้าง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 เสร็จเอาออกกล้อง
ใช่ไหม
เอาออกเทคโนโลยีที่เรียกว่าแอปพลิเคชัน
อ่า
แล้วก็ซื้อไฟฉายส่องหน้าแต่งหน้ามาสักหน่อยให้ดูแสงดี
เรียบร้อย เออ
นอกนั้นแอปช่วยทั้งหมด
โอ้โหมันเป็นอะไรที่มันเหลือเชื่อมากนะ
มันเหลือเชื่อแล้วตัวจริงก็จะไม่ค่อยปรากฏแต่อย่างว่าจีนก็มีตั้งเป็นพันล้านคน
โอ้โหนะอืม
ใช่ไหม
ใช่
ประเทศเรามันหกสิบเจ็ดสิบล้านเนี่ย
อ่า
เราก็ต้องเดินออกไปซื้อกับข้าวเดินออกไป
ต้องแสดงตัวให้เห็นใช่ใช่
เซเว่นเดินเดินไปช้อปปิ้งตามห้างอะไรอย่างเงี้ยไปโรงพยาบาลไป
อืม
เอ่อธนาคารเอง
อืม
มันจำเป็นแล้วล่ะ
แต่ความจำเป็นก็ลดลงนิดนึงตั้งแต่เราใส่หน้ากากเนี่ยมันก็เลยดูไม่ค่อยออกว่าใครเป็นใคร
เออพี่กำลังนึกนะว่าจริงๆแล้วผู้หญิงเราตอนนี้ประหยัดมากลืมไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องทาปากออกจากบ้านใส่หน้ากากแล้วที่สำคัญถ้าเราไม่ต้องไปทำอะไรที่ไหนเลยมากมายใส่แว่นตาดำเข้าไปอีก
อ่า ทีนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลย
ไม่ต้องแต่งหน้าเลยค่ะ
<laughs> นี่
ใช้วิธีนี้ขอบคุณโควิดนะคะ
นี่เดี๋ยวนี้เวลาเจอหน้ากันเป็นอย่างนี้นะทุกคนต้องสะดุ้งนิดหน่อยใครอะ
ใช่หรือเปล่า
คือต้องใช้เวลาคิดนิดว่าใคร
ทบทวนอดีต
ต้องมองหน้าแล้วหาทางเอาหน้ากากออกนะว่าจะได้รู้ว่าเป็นใคร
เออเออช็อกช็อกตัวเองเล็กน้อยก่อน
อืมอืม
คนที่จะออกไปก็เหมือนกันต้องตัดสินใจให้ดีว่าคุณจะไม่มีวิธีที่จะแทรกโน่นแทรกนี่เข้ามาเติมหรือ
ใช่ไหม เออ
ถอดแว่นหรือถอดหน้ากากเป็นอันขาดนะ
ใช่
พอถึงถอดไปคุณก็ไม่มีอะไรเลยหน้าสดจริงๆอะไร
เออ โอ้หน้าสดใช่ไหมฮะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยพี่ว่าไปด้วยคุณค่ามันจึงมีความหมายกว่า
เอา นี่เราก็จะคุยเรื่องคลิปเก่าทีวีวทีสิเนี่ย
คุณค่าของผู้หญิงเนี่ยนะ
อ่าคุณค่าสตรีเราเราให้เกียรตินิดนึงเราไม่เรียกผู้หญิงเราเรียกสตรี
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ เครื่องสำอางนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับแอปพลิเคชันเออ
อยู่ที่ไหน คุณค่าสตรีอยู่ที่ไหนนี่พูดไว้ตั้งแต่เมื่อประมาณยี่สิบหกปีที่แล้ว
แล้วน่าสงสารที่สุดเลยนะผู้หญิงเราอ่ะเขาเรียกอะไรนะมือก็ไกว
ดาบก็แกว่ง
ดาบก็แกว่ง
ยังแกว่งอยู่อะเดี๋ยวนี้
ทำยังไงได้เนี่ยเออเปล่าแต่นั่นเขาเปรียบเป็นนัยยะเดี๋ยวเราจะมาพูดขยายผลกันนะเออแต่ว่าเชื่อไหมว่าเวลานี้พี่สงสารกฎหมายที่สุดเลย
อ๋อเหรอฮะ เออ ทำไมอ่ะ
กฎหมายไทยเนี่ยพี่สงสารที่สุดเลย
ทำไมอ่ะ
ที่ไม่ค่อยมีศักยภาพเต็มฤทธิ์เต็มเดชเนี่ยนะ
ในการบังคับใช้เหรอ
ถูกเพราะกฎหมายเนี่ย เออ มีกฎหมายแม่
เออ
กับกฎหมายลูก
เออ
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไง
อ๋อไม่มีพ่อ อ๋อเหรอเอางั้นเหรอ <laughs>